สวยสุดโลกลูกยาง สื่อนอกยก เซรากูเนส วอลเลย์บอลสาวทีมชาติตุรกี โดดเด่นสะดุดตาเสมอสำหรับเซรากูเนส นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติตุรกีสังกัดวาคิฟแบงก์อิสตันบูลสโมสรในลีกบ้านเกิดที่ต้องบอกว่ามีแฟนคลับติดตามเธอมากมายทีเดียว โดยนักตบสาววัย ยี่สิบสาม ปีนอกจากหน้าตาดีแล้วผลงานในสนามก็จัดว่าไม่ธรรมดาเมื่อก้าวขึ้นสู่ทีมชาติรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทั้งที่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นก่อนผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ ผลงานของเธอต้องบอกว่าโดดเด่นมากทีเดียวมีส่วนสำคัญในการพาวาคิฟแบงก์อิสตันบูลต้นสังกัดในลีกบ้านเกิดคว้าแชมป์สโมสรยุโรปและแชมป์ตุรกีคัพในฤดูกาลที่ผ่านมา สำหรับผลงานสร้างชื่อที่ผ่านมาของเธอก็คือการคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ขณะที่ในนามทีมชาติชุดใหญ่คว้ารองแชมป์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง จบอันดับ สี่ ในเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า อันดับ สาม เนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด และอันดับ สี่ เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ เซรากูเนส วันเกิด เจ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตำแหน่งบอลเร็ว มิดเดิลบล็อกเกอร์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร สังกัดวาคิฟแบงก์อิสตันบูล